สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสู่ผู้สกลกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าที่เก่าที่เคยอยู่ที่กุรังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม โอ้ยบริถ่ายคลิปมาสองสามมื้อครับผม นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงว่างงานนะครับเด้อนะครับ ไปออกงานมาบางสองสามมื้อนี่ครับเออมาพักผ่อนนี่ครับผม เออตื่นเช้าเดี๋ยวเวียกหลายตื่นสายเดี๋ยวเวียกหน่อยครับสำหรับแค่นี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ มีให้บริการนะครับ เสียแบบ ระบบเครื่องเสียงกับมีครับผม เป็นชุดวาดเทคชุดอเมเจอร์ชุดกิบครับมีเบิร์ดครับนี่รถแห่หน่อยแห่ใหญ่ นะครับจอดเลี่ยงกันดัดฟาดครับว่างการว่างงาน อ่าไปจากไหนอุบลสายัณต์ซาวด์ไปเสริมฉลอง งานต่างๆอ่า งานแห่งานหยังก็ได้เบิร์ดครับรถแห่ก็มี เวทีเครื่องเสียงก็ว่างพุ่นจอดเต็มโกดังคือเก่าเออ มีหน่วยเดียวที่ว่าท่านข่าวบ้านของเขาคือ ชุด ไปกับหมอลำเสียงอีสานนะครับโอ้ยตั้งแต่เปิดวงไปแต่ก่อนเปิดวงยังบ่ท่านกลับบ้านอยู่ เอองานเป็นหลายอีครับอ่ะก็ดีใจครับ สำหรับทีมบนสายซาวที่ไปร่วมงานกับ วงเสียงอีสานนะครับเออ ตอนนี้เสียงกลางเป็นอเมเจอร์เสียงเบสเป็นวาเทคอยู่ครับ ต่อไปก็จะเป็น เสียงกลางวาเทคเนาะเออ กำลังเฮ็ดขึ้นมาใหม่อยู่นะครับกำลังสั่งให้ เอออยากได้เอียงอุบลสายัณต์ซาวด์เราจัดให้ แน่นอนนะครับ จะเสียเสียเงินไม่ว่าเสียนาไปได้นะครับเนาะเออ อ่ะว่ากันไปนะครับจังไดกับฝากไว้ในสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนี่บรรยากาศที่กุรังยามเช้าเย็นสบายเออช่วงนี้อากาศ กระแดดแน่แต่ว่ายามเช้าก็เป็นสีเย็น เย็นเย็นนิดหน่อยตอนมืดๆค่ำๆก็เย็นแต่ว่าช่วงบ่ายช่วงเที่ยง สายๆนี่ก็โอ้เริ่มร้อนมาแน่นะครับ ก็ดูแลสุขภาพเด้อสำหรับ ช่วงนี้อากาศ เปลี่ยนแปลงดีบ่มีฝนครับเออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเนาะครับเนาะ เออจังได้กับฝาก เอฟ ซี แบบแน่ครับสำหรับเวทีเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์เฮานี่นะครับราคาจากหน่อยไปหาหลายเออ ไปตามงบนะครับนักร้องนัก แสดงนัก ดนตรีเออ นักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับติดต่อได้ครับเฮาก็ได้ครับเฮาติดต่อให้อยากได้ผู้ใดเออยังน้องผู้ใดเบิดครับผม นะครับราคาย่อมเยาครับเริ่มจาก เจ็ดพัน ไปหา สามสี่หมื่นผลนะเวทีเครื่องเสียงเฮานะครับ เสียแบบใดเอา เอาแต่เวทีเด้อเสียเอาแต่เครื่องเสียงก็มีเบิดระบบไฟเฮาก็มีเครื่องปั่นไฟเฮาก็มีครับผมเออนะครับ ช่วงนี้ก็งานก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใดเพราะว่าอู้ยซุมื้อนี้ครับเครื่องเสียงผู้ใดก็เฮ็ดเฮ็ดเนาะอ่ะผู้ใดก็มีเงินเฮ็ดอ่าบ่เป็นหยังครับต้องใจฮักอีหลีนะครับเวทีเครื่องเสียงนี่ นะครับลงทุนหลายกว่าสิได้ทุนก็โอ้ยดูนะครับ ว่าลงทุนใจมาก นะครับอุบลสายัณต์ซาวด์ฮอกะโอ้ยฝนจอดไปเต็มโกดังคือเก่าครับช่วงนี้ เออสิมีอีกคนละทีมงานผมก็สิเดินทางไปกับโตเกียวรัมซิ่งที่อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเรื่องวันที่ยี่สิบเอ็ดครับพ้อกัน เออ เอฟ ซี โตเกียวลำซิ่งโตเกียวอยู่ที่อำเภอเบญจรักษ์นะครับเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ใกล้จะถึงเนี่ย ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับมานะครับพ้อกันหลังจากวันที่สิบห้าบ่ได้ไปน้ำเพลินครับเพราะว่าติดงานอยู่ที่ จังหวัดปราจีนบุรีครับผมกับทอฝันอินคอนเสิร์ตเนาะไปมันลอยกระทง กลับมากับท่านมีงานอยู่ตอนนี้กะไม่วันที่ยี่สิบเอ็ดพุ่นละกับโตเกียวรัมซิ่งครับพบๆกันแน่นอนครับครบ อ่าหมอลำ ทุกคนครับของวงโตเกียวเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดพอกันครับผม ลำซิ่ง โตเกียวลำซิ่ง เออนำทีมโดย กูจูนี่เนาะครับเนาะอ่าบริหารงานโดย ผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์นะครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลในเด้อครับเด้อคลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ